กราบสวัสดีชาวแก๊งนางหมาทุกคนด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยนะครับก็จะเน้นไปเรื่องของอีเวนต์ซะมากกว่าแต่จะพยายามมาขยันลงให้มันมากๆแล้วกันเพราะว่ายังอยู่ครับไม่ได้ไปไหนนะครับกับช่องใหม่ตอนนี้ผมกลับมาใช้ชื่อมโน TV เอ็กซ์ ทู นะครับผมแล้วก็ กลับมาใช้โลโก้เดิมแล้วเพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจนะครับว่าสับสนอะไรเงี้ยช่องมโนทีวีมันบินไปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับกลับมาไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ครับ พอดีไลฟ์อยู่นะครับเพิ่งไลฟ์เสร็จเลยเนี่ยเพิ่งลงไลฟ์มาเลยเนี่ยนะครับแล้วได้จับพิวมาลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาไปไต่ทัวร์นาเมนต์มาแล้วไอ้ไอ้เหี้ยมันว้าวมากเลยอะคือมันว้าวจริงๆว่าทุกคนแบบว้าวสัสๆเลยครับเพราะฉะนั้นพิวตอนนี้เขากลับมาพังงาดอีกครั้งนะครับทุกคนและในอีเวนต์นี้มีพิวขายพร้อม costume พร้อมกับอ่า ตำนานนะครับเออเพราะฉะนั้นเผื่อใครกำลังเล็งอยู่หรือว่ากำลังหาการ์ดเล่นอยู่อะไรเงี้ยหรือทำอีเวนต์นี้ไปแล้วแล้วไม่รู้ว่าจะเอาอะไรดีแนะนำพิวอีกหนึ่งทางเลือกครับเดี๋ยววันนี้ผมจะเอามารีวิวให้ดูและอธิบายแบบโคตรจะละเอียดกับเซียนพิวแบบผมครับกูต้องพูดคำนี้ได้เลยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนเล่นน่ะนะครับแล้วผมก็คนคนรู้อยู่แล้วนะครับตามที่คนที่ตามผมมานานๆจะรู้ว่าผม main พิวมานานมากเลยครับสำหรับ hunter พิวเนี่ยนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันหายไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะคนดักทางเราได้แต่ตอนนี้ต่อให้มึงรู้จากทางมาดักทางเรามันก็ดักไม่ได้ครับเพราะว่ามันมีจี้หนึ่งที่บังคับให้เขาต้องใส่มันทำให้แพ้ทางพิวแบบสัสๆครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้ออกไปคนอาจจะหลีกเลี่ยงการใช้แต่ไม่ได้ครับผมบอกเลยว่าพิวเนี่ยตบพระได้สบายอ่ะตัวหนึ่งละพระตัวหนึ่งละแล้วก็ตบคนที่ใช้พวกเมืองผุดอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นโดนดีเจอะไรพวกเนี้ยโดนแน่ๆครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเรามาลองเล่นพิวดูแล้วผมจะอธิบายให้ฟังนะครับว่ายังไง ตอนนี้ทุกคนรู้อยู่ใช่ไหมว่าผมกำลังซุ่มทำเพลงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมฝากไปกดติดตามช่องมโนเพชรกันหน่อยนะครับผมนะอ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับที่ขึ้นหน้าจอนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดไว้ใต้ description นี้นะครับหรือเข้าไปที่หน้าช่องผมก็ได้นะครับมันจะมีแขวนไว้อยู่นะครับผมนะที่หน้าช่องมโน TV เอ็กซ์ ทู เนี่ยนะครับผมฝากไปกดติดตามหน่อยนะเดี๋ยวร้อย sub ปล่อยให้เลยครับผมอ่าเพราะฉะนั้นฝากไปกดติดตามให้หน่อยนะครับตอนนี้เป็นหมดเลยทุกอย่างแล้วครับผมไอสัตว์ช่วงนี้ว่างครับอยากทำอะไรก็ทำครับตอนนี้นะครับสามสิบแล้วไอ้เหี้ยเคเดี๋ยวพอมีแฟนแล้วจะไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ครับเพราะว่าติดแฟนครับผม <laughs> หยอกหยอกหยอกไม่น่าจะมีครับตอนนี้หมอดูบอกว่ามีตอนสามสิบเก้าครับไอสัตว์ โอเคครับมาเรามาดูความสามารถของพลิ้วกันก่อนนะครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับการ์ดพลิ้วนะครับ เมื่อก่อสร้างโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสร้างแลนด์มาร์กนะครับก็สร้างแบบตัวของอ่าเกรต้าอย่างเงี้ยนะครับสร้างแบบนั้นเลยเนาะแล้วก็เมื่อทอยลูกเต๋า double นะครับรับ marble เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้างโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้เอฟเฟกต์พื้นที่น้ำแข็งนะครับในพื้นที่ใกล้เคียงก็ต้องบอกว่าน้ำแข็งที่มันผุดขึ้นมาเนี่ยฝั่งตรงข้ามไปตกเต๋ามันจะแตกนะครับแล้วทำเหี้ยอะไรไม่ได้ครับคล้ายๆกับพื้นที่สเปรย์นะครับจะประมาณนั้นเออทำให้เมืองไม่ผุดอะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเราไปตกเราจะได้แลนด์มาร์กเลยอะไรเงี้ยซึ่งมันก็ ดีสำหรับตัวที่มันมีพื้นที่เอาไว้กันเราหรือว่าเอาไปเอาไปแก้ไอ้พวกตัวที่มันเป็นแบบแบมบิน่าเงี้ยอ่ามันทำให้แบมบิน่าผุดไม่ได้นะครับถือว่าโอเคอยู่นะครับความสามารถนี้ มาดูความสามารถต่อไปครับเมื่อตก landmark ของเราหรือก่อสร้างโดยตรงโอกาส แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยิงระเบิดสลายตามใจชอบทุกโอกาสการทอยเต๋าโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จโล่ซูเปอร์นะครับแล้วก็ ไม่แสดงผลเติบโตบวกสิบห้าแล้วก็เมื่อจบ turn โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทอยเต๋าอีกหนึ่งครั้งนะครับอ่าทีนี้มาดูยิงระเบิดทำอะไรได้บ้างยิงระเบิดมันไม่ได้ยิงระเบิดแบบหมวกระเบิดนะครับอ่าคนละแบบกันนี้ครับยิงแบบเดียวกันแต่แสดงผลไม่เหมือนกันการยิงระเบิดของพิวมันเหนือขั้นไปกว่านั้นเหนือชั้นไปกว่านั้นนะครับคือ ถ้าเกิดเป็นหมวกอันเนี้ยเราต้องไปต้องฝั่งตรงข้ามสร้าง land ถึงจะยิงระเบิดถูกไหมอ่าแต่ของพิวเนี่ยจะยิงระเบิดก็ต่อเมื่อเราสร้างนะครับเราสร้าง land ถึงจะยิงระเบิดให้นะครับเนี่ยเมื่อตก landmark หรือก่อสร้างเนี่ยนะครับเราต้องตกหรือว่า ก่อสร้างนะครับเราถึงจะได้ระเบิดยิงเข้าไปนะครับและระเบิดเป็นการยิงแบบ ทั้งทั้งทั้งสีนะครับยิงทั้งสีเลยอ่ามันโกงตรงนี้เลยยิงทั้งสีและไม่ได้ยิงแบบระบายสี เอาเฮียยิงแบบไหนยิงแบบสลายสีครับยิงแบบสลายสีแบบผีเสื้อ แบบฮิลด้า ยิงไปแบบนั้นยิงแบบนั้นเกิดการสลายสีทำให้เราไม่ต้องเสียเงินครับในการไปแบบสลายโดยตรงอ่ะเออมันก็เลยทำให้ตัวเนี้ยเกรียนมากๆนะครับอ่าเพราะฉะนั้นแล้วโคตรเฟี้ยวนะครับผมชอบมากตัวนี้เคยรีวิวไปแล้วในช่องเก่านะครับแล้วก็อ่าช่องมันบินไปแล้วคลิปมันไม่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นผมขอเอามาห้อยไว้ในช่องนี้สักหน่อยนึงแล้วกันนะครับเพื่อให้ทุกคนได้แบบเอ่อ ได้ดูเป็นแนวทางนะเผื่อใครมี Hunter พิวอยู่นะครับแล้วอยากจะไปลองเล่นครับตอนนี้ผมอยากจะแนะนำว่าให้คุณไปไต่ทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งด่านทัวร์นาเมนต์ตอนนี้เป็น K Food Festival นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเล่นในด่านนี้ให้ดูว่าในการไปไต่ในทัวร์นาเมนต์เนี่ยนะครับมันดีมากไหมอะไรเงี้ยดีมากๆครับผมบอกเลยดีมากๆนะครับผมเพราะว่าใครที่พกโดนดีเจหรือว่าอะไรไปเนี่ยเดี๋ยวบอกวิธีอ่าสิ่งที่มันทำให้มันเหนือชั้นไปกว่านั้นเวลาที่เราโดนแก้เราจะโดนแก้เพราะว่าเขาไม่สร้าง land ถูกไหมอ่าจะทอยคนหนึ่งคนสองไม่เกี่ยวอ่ะแต่เขาไม่สร้าง land นะครับมันก็เลยทำให้การ์ดตัวเนี้ย เออแต่ตอนเนี้ย บางคนเนี่ยอาจจะไม่รู้เพราะฮิวมันหายไปพักหนึ่งแล้วเขาเลยสร้างเมืองสร้างเมืองก็ได้ไม่ต้องสร้าง land สร้างแค่เมืองปักธงก็โดนครับก็โดนสลายอยู่ดีครับอ่าแล้วก็ คนพกเมืองผุดกันอย่างเช่นเล่นพระต้องมีเมืองผุดไอ้นี่ชนะแบบจ๋าๆครับเซตที่ผมแนะนำนะครับผมเป็นเอ่อลิงก์นะครับของเขาถ้าลิงก์ไม่มีล่ะใช้อะไรอันนี้ต้องมา adapt นะครับเพราะว่าลิงก์เนี่ยมันมีอะไรบ้างมันมียกเลิกหุ่นไล่กาป้องกันขโมย marble นะครับแล้วก็ เนรเทศนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณหาอาอาจไปใช้เนี่ยอาจจะต้องเป็นพวกเนรเทศนะครับเพราะว่ามันคงจะมีแค่นี้ไอ้สองอย่างนี้มันไม่มีในเซิร์ฟใช่ไหมที่เป็นความสามารถจี้นะครับเพราะฉะนั้นอาจต้องหาอันนี้มาใช้แทนนะครับเนรเทศแล้วก็หมวกนะครับหมวกเนี่ยผมเลือกมาเป็นอ่าหมวกระเบิดเพราะว่าผมต้องการสล่อมเขามากกว่านั้นนะครับก็เลยใช้เป็นหมวกระเบิดมาแต่จริงๆแล้วไม่ต้องใช้หมวกระเบิดก็ได้ครับใช้หมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอะไรอย่างนี้ก็ได้แต่ผมใช้หมวกระเบิดใส่ orb ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายจริงๆผมมีหมวกป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายอยู่นะแล้วผมใส่ orb ยกเว้นค่าผ่านทางหนึ่งครั้ง อันนี้เกรียนมากเออเกรียนมากทำให้คุณโกงตายได้นะครับแล้วก็ใช้เป็นอ่า paint board นะครับแล้วถ้าไม่มี paint board ใช้อะไรดีครับพี่ผมต้องบอกกันนะครับว่าผมไม่รู้ว่าในเซิร์ฟนี้มันมีอะไรบ้างไอ้พูดตรงๆเลยกูจำไม่ได้จี้มันเยอะจัดเพราะฉะนั้นคุณก็ไปดูว่าอะไรมันใกล้เคียงกับ paint board ตัวนี้นะครับที่ผมเอามาใช้เนี่ยผมใช้ทั้งสองความสามารถเลยนะครับไม่ได้ใช้แค่ความสามารถเดียวในการยกเว้นนะครับผมต้องการระบายสีเขาด้วย เออเพราะว่า อย่างเช่นเราโดนพระไปอย่างเงี้ยเราไประบายสีเกมพลิกชนะเลยนะเราโดนโคไปอย่างเงี้ยระบายสีพลิกชนะเลยนะครับ มันเป็นแบบนี้มันโกงนะครับเพราะว่าเอาโคมันขโมยเงินเราไปหมดเราจะระบายยังไงไอ้เหี้ยเรามีโล่ไง อ่ามันติดโล่รอบแรกมันทำให้เงินไม่โดนถูกไหมก็เลยขโมยได้ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเรามีป้องกันขโมยมาเบิ้ลจากอันนี้ เพราะฉะนั้นอันนี้มัน combo นะครับทำให้เราไประบายสีพลิกชนะได้เลยนะครับแล้วก็เป็นใช้ไป dimension นะครับเพื่อทำการแบบโดดไปโดดมานะครับเพื่อให้มันแบบเราจะได้เอ่อเราจะได้ combo แล้วก็ควบคุมเมืองได้นะครับจริงๆเราไม่ต้องใช้ dimension ก็ได้นะเราใช้เป็นเกาะลอยฟ้าหลุมดำอะไรเงี้ยก็ได้นะครับผมเพราะว่าเผื่อกันที่เราแบบเคลื่อนย้ายอะไรเงี้ยแต่มันไม่มีอะไรทำให้เราโดนเลยนะจริงๆไม่มีอะไรโดนนะเพราะว่าอ่าคอร์สมันก็ไม่โดนนะครับอ่ะทีนี้มาดูคอร์สเพราะฉะนั้นผมว่าใส่อันนี้ดีกว่าเออใส่อันนี้ดีกว่าแน่นอนแล้วก็มาดูคอร์สนะครับคอร์สความสามารถของเขาคือ อ่าสไลด์หน้าหลังนะครับผมก็คือถ้าเกิดก่อสร้างอ่ะเราจะสไลด์ไปหน้าหลังได้นะครับโกงเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้คือเซตที่ครบเลยถามว่าถ้าไม่ครบเล่นได้ไหมได้ ก็เล่นได้อะแต่อาจจะไม่ดีเท่ากับครบครับผมเพราะครบมันทำได้เยอะกว่าเพราะว่า ใครที่ติดตามผมมาตั้งแต่มโนทีวีช่องแสน sub อ่ะคุณจะเห็นว่าผมอ่ะ ใช้แบบเอ่อใช้ตัว อี โว เก้า win แบบแทบทุก week เออนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ได้แต่อาจจะไม่ได้เฟี้ยวเท่านี้เพราะว่าการที่เติมมันเก่งกว่าเสมอครับอันนี้จำไว้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูครับ โอเคโอ้โห การนี้ยังอยู่ในยังอยู่บนโลกนี้อยู่เหรอวะไอสัตว์เอ้ย
เล่นก่อน
แม่ยังมีคนเล่นอยู่เลยครับสำหรับตำนานบูนะครับผม แม็กดูไบครับเศรษฐีดูไบครับถ้าไม่เทเศรษฐีก็ไม่ซื้อการนี้ก็มาเล่นหรอกครับไอ้หนังหมา โอเคอ่ะทีนี้เรื่องการวางเมืองเราทอยคนแรกครับวางปกติไม่ได้เลยครับตัวนี้เขามีเมืองผุดมาไหมไม่มีนะครับผมเขาอาจจะตบเราได้นะครับเพราะว่าเราทอยคนแรกแล้วเขาไม่มีเมืองผุดอย่างเงี้ยอาจจะยากนิดนึงนะครับผมแต่ก็พยายามให้ตัวเองไม่ตายนะครับเพราะว่าของป้องกันในตัวเรามันก็เยอะอยู่พอสมควรนะเพราะฉะนั้นต้องอาศัยตรงนี้ให้รอดครับผม ปึ๊บโอเคเราได้สไลด์เนาะผมสไลด์มานี่ก่อน วางเมืองให้มันแบบจ้าบไว้ก่อนนะครับ
ตาฉันแล้ว
โอเคอ่ะคอยเบิ้ลสองไปครับ โอ้โหไม่ได้หนังหมา มานี่เลยครับสบายสบายแต่ถ้าเบิ้ลสองได้เราอาจจะจบเกมได้เลยนะแต่ลุ้นทอยต่อแล้วกันนะครับทอยต่อมาไหมเอาเอา dimension ก่อน dimension มาก่อนถ้า dimension มาเราเราจบ one turn ได้เลยครับโอเค อ่าเนี่ย one turn ได้ครับลุ้นทอยต่อครับแบบนี้ถ้าทอยต่อออกจบนะครับแม่งไม่ออกครับไอ้หนังหมาเขาจะตัดยังไงไม่มีทอยถอยหลังอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบอะครับผมบอกเลยนะครับใส่ยาแก้ไอเยอะเกินไปหน่อยหนังหมาหวานจัดเลยไอ้เจ๊เท่ ฟาบเขาให้เบิ้ลแปดครับโอ้โหแปดเป็นแปดไกลด้วยครับแม่งคุกอยู่ขนาดเขาย้ายคุกไปไว้ตรงนั้นมึงยังตามไปตกมึงบ้าหรือเปล่าไอ้หนังหมาคุกไปอยู่ไกลขนาดนั้นเขายังตามไปตกได้อะครับโอ้โหสุดยอดเรียบร้อยครับ คือผมมันคือโนหนึ่งการ์ดนี้อยู่แล้วอะครับอืมไม่มีใครตั้งงั้นกูตั้งเองครับทำไมอะครับผมไม่หนังหมาเออ ไปกันต่อครับไปกันต่อ ขอเจอแบบพระหน่อยได้ไหมอยากตบพระโชว์พี่ๆเขาอะครับผมแต่ไม่น่าจะเจอมั้งครับเพราะว่าพอรู้อ่าโคก็ได้โคลุ้นหน่อยว่าเขาพกโดนดีเจมาไหมนะครับเมืองผุดนะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่
คนสองอ่า อันนี้มีโดนดีเจนะครับมีโดนดีเจเพราะฉะนั้นแล้วอ่าคุณอยากจะมองเห็นอ่านี่คุณต้องมีโดนดีเจนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราทอยคนแรกหรือคนสองก็ได้ครับแบบนี้ขอให้มีโดนดีเจครับนี่เราไล่ตบสบายเลยครับ ต่อให้เขาไม่สร้างเมืองก็ไม่เป็นไรนะไม่สร้างก็ได้นะครับเขาจะเขาจะรู้วิธีแก้เราแต่ผมดูแล้วเขาไม่แก้หรอกเนี่ยเรียบร้อยครับแบบนี้ชนะครับกูเห็นแววในการชนะแล้วครับทีนี้ก็เรามาลุ้นแล้วครับว่าของจะออกหรือเปล่านะครับอีกเรื่องหนึ่ง ถ้าของออกก็จบครับถ้าไม่ไม่ออกก็อีกเรื่องหนึ่งครับเอาตรงไหนดีนะผมขอไปลายลายนี้ได้ไหมลาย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 หลังได้ไหมเพราะว่าอ่าระเบิดโยนไปนู่นเพราะว่ามันไป ตรงนี้น่าจะดีกว่า โอเค เพราะมันไม่มีไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันทำให้เราขัดขัดอยู่เหมือนกันนะผมว่า
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มันก็ขัดเหมือนกัน โอเคครับเขามีเมืองผุดเนาะผมปล่อยให้เมืองเขาผุดไปเลยแล้วกันนะครับ สร้างแลนไปเลยโอเคเราได้สไลด์ครับเมืองเขาไม่ยอมผุดว่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลุ้นให้ผุดหน่อยแล้วกันนะเราโยนมาแล้วหนึ่งทีเห็นปะ
ฉันแล้ว
ระเบิดเราเบิ้ลสองไปครับฟาบเรียบร้อยครับแบบนี้
สอง
ปึ๊บ อ่ะ
เลือกพื้นที่ที่จะย้าย
ลุ้น dimension กับเมืองผุดครับ เขามีกันวิทย์อยู่นะโอเคครับสวยครับ อ่า สไลด์จบเลยไหมอ่ะ ไม่เอาดีกว่าเนาะสร้างอีกอันก่อน เพราะว่าถ้าสไลด์จบไปเลยมันจะโดนขังไงแล้วอันนี้มันยังไม่กลับมางั้นเราต้องเอาอ่าใส่อีกทีหนึ่งทีนี้จบครับเกมเกมจบแล้วครับถอยถอยหลังสามถอยสามถอยหลังไป ปึ๊บอ่าแต่ทีนี้จบครับไม่จบก็ไม่จบกูไม่รู้จะว่าไงละ
ที่จะย้าย
แอคแอครอเลยครับแอครอเลยครับ เห็นปะมันโคตรง่ายครับผมบอกเลยนะครับเอาเจอโดนดีเจเมืองผุดที่อะไรก็ได้มึงมาเลยกูรับจบหมดนะครับเราตะล่อมได้หมดเลยครับให้เมืองผุดอะไรมาก็ได้ครับขอเจอพระสักเกมไหมปิดแบบปิดเกมนี้แบบสวยๆครับขอพระหน่อยได้ไหมน้อง มันต้องอย่างนั้นพี่แม่งครบเลยวันนี้ไอ้หนังหมา
ว่าใครจะได้เล่นก่อน
ครบเลยเสียดายไม่เจอผีเสื้อสักเกมนะครับผมจะตบผีเสื้อให้ดูว่าตบยังไงครับตบผีเสื้อตบอ่า ตบกับอีตัวผีอ่าไม่ใช่ผีไอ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 เมเลียวอย่างเงี้ยตบยังไงอะไรเงี้ย
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอเคครับได้คนสองครับพระนี่ปกติเขาจะพกบึงผุดนะครับไม่รู้ตัวนี้เล่นตามสูตรหรือเปล่า ไม่พกครับไอสัตว์ต้องดูถ้าเกิดเขาไม่สร้างสู้ยากเหมือนกันนะแต่ก็สู้ได้ครับเพราะว่าพระโจมอย่าลืมว่าพระโจมตีเราแบบเรียกเราเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเรามีไม้ตายคืออันนี้ครับอ่า พระโจมตีแบบเรียกเราไปหาเพราะฉะนั้นอันนี้คือไพ่ครับคือไพ่ตายครับผม แต่ผมดูแล้วเขาน่าจะสร้างเมืองแบบรัวๆครับ อ่าสวยครับสวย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 
สร้างแลนด์มาร์ค
หอมว่ะเฮียแม่งเอ้ยกูใช้ครีมอะไรวะเนี่ยหอมจัดเลยสัตว์
สิบสอง
โอเค ผมเล่นลายหนึ่งก็ได้นะ
แลนด์มาร์ค
เขาไม่มีเขามีเนรเทศอยู่เออมีเนรเทศอยู่
เจ็ด
โอเค ลายนี้ก็สวยลายสี่ก็สวย ลายสี่ก็สวยเล่นลายแรกดีกว่าครับผม อย่าสองได้ไหม
ดับเบิลสอง
เขามีเนรเทศแต่ผมแม่งเฮี้ยแม่ง แม่งเฮี้ยไอ้สัตว์ มีกุหลาบมาด้วยใช่ป่ะโอ้ยเฮี้ยเอ้ยแม่งถอยสี่แล้วแม่งชอบสองไอ้เวน สไลด์มาก่อนครับ ถ้าแลนออกนี่กูได้โยนไปแล้วนะเนี่ย โยนหน่อยโยนหน่อยโยนระเบิดใส่หน่อย ฟึบ
ตาฉันแล้ว
ไม่โยนเหรอไอ้หนังหมา มึงไม่โยนวะ เออไอ้เหี้ยเท่
สอง
โยนระเบิดหน่อย โยนระเบิดหน่อยของไม่ออกก็ก็ก็ชิบหายหมดแล้วครับเออนั่นแหละไอ้น้อง สร้างเลยแบบนี้ Dimension มาครับ Dimension มาไม่ได้
ตาฉันแล้ว
Dimension มาคืองานหยาบครับอ่าทีนี้เนี่ยเราจะทอยมาที่ห้านะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลุ้นให้สไลด์ออกแล้วไปจบเกมนะครับ ลุ้นให้สไลด์ออกนะครับ ตั้งสามไปเลยก็ได้สไลด์ไม่มาครับลุ้นทอยต่อนะครับถ้าทอยต่อไม่ออกเราอาจจะเอ๋อได้นะครับถ้าทอยต่อไม่ออก ปึ๊บ Dimension มาเห็นปะไอ้เจ็ดเค
สร้างแลนด์มาร์ค
Dimension มาแต่เราไปไม่ได้ครับไปไม่ได้
ตาฉันแล้ว
สวยครับทอยต่อออกแบบนี้ก็จบเกมครับผมสามไปครับอ่า ไม่ทันไม่ต้องทำอะไรเลยครับเห็นปะไม่ต้องทำอะไรเลยครับเพราะว่ามันไอ้เหี้ยอย่างใดอย่างหนึ่งมันต้องออกบ้างเลยวะใช่ไหมมันต้องมีอะไรออกบ้างแหละนะครับโอ้โห
เลือก ฮ่า
แต่ผมบอกเลยว่าโคตร god ครับเพราะฉะนั้นแล้วนี่คืออีกหนึ่งการ์ดทางเลือกนะครับในการที่จะเอาไปใช้นะครับผมนะสำหรับตัว พลิ้วนะครับก็บอกเลยว่ามันไม่ได้ชนะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะต้องบอกก่อนมันแก้ได้อะไรได้นะครับเออมันแก้ได้อะไรได้แต่ ก็ทุกการ์ดแหละนะครับเดี๋ยวมันจะต้องมีคนเห็นต่างอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถูกไหมล่ะอ่ามันทุกการ์ดแหละครับเพราะว่าเกมตอนนี้การ์ดมันพอๆกันหมดนะครับมันไม่มีการ์ดเก่งแบบโดดอะแต่ตอนนี้ผมว่าที่โดดที่สุดคือพิวครับ จริงๆไอ้ที่ตัวอื่นแม่งพอๆกันเลยเพราะการสู้มันอยู่ในสไตล์เดียวกันหมดอะไอ้ที่ยกเว้นพิวครับพิวแม่งสู้กับเขาไม่เหมือนคนอื่นเขาเพราะฉะนั้นการรับมือกับมันยากมากครับเพราะฉะนั้นใครมีพิวอยู่เล่นเซตไหนลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วกันสำหรับ Hunter พิวครับคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณที่เข้ารับชมจนจบครับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับช่องใหม่ มโน เอ็กซ์ ทู นะครับผมนะช่องแสนแปดเราบินไปที่เรียบร้อยนะครับฉลองครบรอบแสนแปดพอดีแล้วบินนะครับเผื่อใครยังไม่รู้เห็นมันไม่ขึ้นหน้าฟีดผมไลฟ์ทุกวันนะครับผมนะฝากกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมอย่าลืมไปกดติดตามช่องเพลงด้วยครับลิงก์ใต้ description นี้นะเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้แล้วเจอกันครับ see you.